แบบฝึกหัดบทที่ หนึ่ง เศษส่วน แบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ข้อที่ หนึ่ง เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่างนะคะ ข้อที่ หนึ่ง เศษสามส่วนห้านะคะ เราดูที่คำตอบนะคะ คือ สามสิบห้า เพราะนั้น ห้า คูณ เจ็ด เท่ากับ สามสิบห้า สาม ก็คูณ เจ็ด เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ต่อไปข้อที่ สอง สิบหก ส่วน ยี่สิบ นะคะ ดูที่คำตอบจะเป็น ห้า นะคะ ยี่สิบ หาร สี่ เท่ากับ ห้า สิบหก หาร สี่ เท่ากับ สี่ นะคะ ต่อไปข้อที่ สาม นะคะ สิบสอง ส่วน สิบแปด นะคะ ดูที่คำตอบนะคะ เป็น หก สิบแปด หาร สาม เท่ากับ หก สิบสอง หาร สาม เท่ากับ สี่ นะคะ ต่อไปข้อ สี่ สิบสอง ส่วน สิบแปด นะคะ ดูที่คำตอบเป็น ห้าสิบสี่ นะคะ สิบแปด คูณ สาม เท่ากับ ห้าสิบสี่ สิบสอง คูณ สาม เท่ากับ สามสิบหก นะคะ ต่อไปข้อที่ ห้า ห้า ส่วน หก นะคะ ตรงนี้เป็น สิบแปด นะคะ ซึ่งก็คือ หก คูณ สาม เพราะฉะนั้น ห้า คูณ สาม ก็เท่ากับ สิบห้า นะคะ ตรงนี้เป็น ยี่สิบ นะคะ ซึ่งก็คือ ห้า คูณ สี่ นะคะ เพราะฉะนั้น หก คูณ สี่ ก็เท่ากับ ยี่สิบสี่ นะคะ ต่อไปข้อ หก สิบห้า ส่วน สามสิบ นะคะ ตรงนี้เป็น ห้า ซึ่งก็คือ สิบห้า หาร สาม นะคะ เพราะนั้น สามสิบ หาร สาม ก็เท่ากับ สิบ นะคะ ตรงนี้เป็น หก นะคะ ซึ่งก็คือ สามสิบ หาร ห้า นะคะ เพราะนั้น สิบห้า ก็หาร ห้า ก็เท่ากับ สาม นะคะ ต่อไปข้อ เจ็ด นะคะ หก นะคะ ก็จะเท่ากับ หก ส่วน หนึ่ง นะคะ ตรงนี้เป็น สี่ ซึ่งก็คือ หนึ่ง คูณ สี่ เพราะนั้น หก ก็คูณ สี่ เท่ากับ ยี่สิบสี่ นะคะ ต่อไปข้อ แปด นะคะ สาม เท่ากับ สิบสอง คูณ สาม เท่ากับ สามสิบหก นะคะ แล้ว สาม ก็เท่ากับ สามสิบ หาร สิบ นะคะ ต่อไปมาดูข้อที่ สอง นะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนคละหรือเศษเกินในช่องว่างนะคะ สิบเอ็ด ส่วน สี่ ก็เท่ากับ สี่ สอง เป็น แปด เศษ สาม ส่วน สี่ นะคะ ต่อไป ห้า สี่ ยี่สิบ เศษ สาม ส่วน ห้า นะคะ ต่อไป เจ็ด ห้า สามสิบห้า เศษ สี่ ส่วน เจ็ด นะคะ ต่อไป แปด สาม ยี่สิบสี่ บวก ห้า เป็น ยี่สิบเก้า ส่วน แปด นะคะ ต่อไป เก้า สอง สิบแปด บวก หก เป็น ยี่สิบสี่ ส่วน เก้า นะคะ ต่อไป สิบ คูณ สิบ เป็น หนึ่งร้อย บวก หนึ่ง เป็น หนึ่งร้อยเอ็ด ส่วน สิบ นะคะ ต่อไปมาดูข้อที่ สาม กันนะคะ แสดงวิธีทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ วิธีทำนะคะ สิบสอง ส่วน สี่สิบแปด นะคะ ก็จะเท่ากับ สิบสอง หาร สิบสอง ส่วนด้วย สี่สิบแปด หาร สิบสอง ก็จะเท่ากับเศษ หนึ่ง ส่วน สี่ นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะเป็นเศษ หนึ่ง ส่วน สี่ นะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ วิธีทำ สิบสี่ ส่วน สามสิบห้า ก็จะเท่ากับ สิบสี่ หารด้วย เจ็ด ส่วนด้วย สามสิบห้า หารด้วย เจ็ด นะคะ เท่ากับ เศษ สอง ส่วน ห้า นะคะ คำตอบก็จะเป็นเศษ สอง ส่วน ห้า นะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ วิธีทำ เจ็ดสิบ ส่วน ยี่สิบ ก็จะเท่ากับ เจ็ดสิบ หารด้วย สิบ ส่วน ยี่สิบ หารด้วย สิบ นะคะ ก็จะเท่ากับ เจ็ด ส่วน สอง นะคะ คำตอบก็จะเป็นเศษ เจ็ด ส่วน สอง นะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ วิธีทำ หกสิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อยแปด นะคะ ก็จะเท่ากับ หกสิบ หาร สาม เท่ากับ หนึ่งร้อยแปด หาร สาม นะคะ ก็จะเท่ากับ ยี่สิบ ส่วน สามสิบหก นะคะ และ ยี่สิบ ส่วน สามสิบหก ก็จะเท่ากับ ยี่สิบ หารด้วย สี่ ส่วนด้วย สามสิบหก หาร สี่ นะคะ ก็จะเท่ากับ ห้า ส่วน เก้า นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะเป็น ห้า ส่วน เก้า นะคะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ วิธีทำ วิธีทำ หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนด้วย สองร้อยสี่สิบ ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ หารด้วย สิบ ส่วนด้วย ส องร้อยสี่สิบ หารด้วยสิบนะคะ ก็จะเท่ากับ สิบห้า ส่วน ยี่สิบสี่ ซึ่ง สิบห้า ส่วน ยี่สิบสี่ ก็จะเท่ากับ สิบห้า หารด้วย สาม ส่วนด้วย ยี่สิบสี่ หาร สาม นะคะ ก็จะเท่ากับ ห้า ส่วน แปด นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะเป็น ห้า ส่วน แปด นะคะ ต่อไปข้อที่หกนะคะ วิธีทำ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ส่วน หนึ่งร้อยห้า นะคะ ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบแปด หาร สาม ส่วนด้วย หนึ่งร้อยห้า หาร สาม นะคะ ก็จะเท่ากับ ห้าสิบหก ส่วนด้วย สามสิบห้า นะคะ ซึ่ง ห้าสิบหก ส่วน สามสิบห้า ก็จะเท่ากับ ห้าสิบหก หารด้วย เจ็ด นะคะ ส่วนด้วย สามสิบห้า หาร เจ็ด เท่ากับ แปด ส่วน ห้า นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะเป็น แปด ส่วน ห้า ต่อไปข้อที่ สี่ นะคะ เติมเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับในช่องว่างนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เราก็จะทำส่วนให้เท่ากันนะคะ ก็จะได้ หนึ่ง คูณ ห้า กับ สอง คูณ ห้า นะคะ ก็จะเท่ากับ ห้า ส่วน สิบ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบมากกว่านะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ เราก็จะทำส่วนให้เท่ากันนะคะ สาม คูณ สาม กับ สี่ คูณ สาม นะคะ ก็จะเท่ากับ เก้า ส่วน สิบสอง เพราะฉะนั้นข้อนี้น้อยกว่านะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ ก็จะได้ สิบหก คูณ ห้า กับ เก้า คูณ ห้า นะคะ เท่ากับ เก้าสิบ ส่วน สี่สิบห้า นะคะ เพราะนั้นข้อนี้ตอบน้อยกว่านะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ จำนวนเต็มเท่ากัน เราก็ทำส่วนให้เท่ากันนะคะ เป็น ห้า คูณ สี่ แปด คูณ สี่ นะคะ ก็จะได้เท่ากับ สาม เศษ ยี่สิบ ส่วน สามสิบสอง นะคะ เพราะนั้นข้อนี้ตอบมากกว่านะคะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ เราก็จะได้ สอง คูณ แปด กับ สาม คูณ แปด นะคะ ก็จะได้เท่ากับ ห้า เศษ สิบหก ส่วน ยี่สิบสี่ นะคะ เพราะนั้นข้อนี้ตอบน้อยกว่านะคะ ต่อไปข้อที่หกนะคะ เราก็จะได้ สิบห้า คูณ สอง แล้วก็ เจ็ด คูณ สอง นะคะ ก็จะได้เท่ากับ สามสิบ ส่วน สิบสี่ นะคะ ซึ่งก็คือ สอง เศษ สอง ส่วน สิบสี่ เพราะนั้นข้อนี้เท่ากันนะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะ ก็จะได้ สิบเจ็ด คูณ เจ็ด หก คูณ เจ็ด นะคะ ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบเก้า ส่วน สี่สิบสอง นะคะ ก็จะได้เท่ากับ สอง เศษ เศษ สามสิบห้า ส่วน สี่สิบสอง นะคะ เพราะนั้นข้อนี้ตอบมากกว่านะคะ ต่อไปข้อที่แปดนะคะ ก็จะได้ ห้าสิบสี่ คูณ หก ส่วนด้วย สิบเอ็ด คูณ หก นะคะ ก็จะได้เท่ากับ สามร้อยยี่สิบสี่ ส่วน หกสิบหก นะคะ ก็จะได้เท่ากับ สี่ เศษ หกสิบ ส่วนด้วย หกสิบหก นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบน้อยกว่านะคะ ต่อไปข้อที่ ห้า นะคะ พิจารณา เจ็ดส่วนแปด แปดส่วนเจ็ด สิบส่วนสิบสอง ห้าส่วนเก้า สิบเอ็ดส่วนห้า เก้าส่วนเก้า สี่ส่วนสิบเอ็ด สิบสามส่วนสิบสาม แล้วตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง เศษส่วนใดบ้างเท่ากับหนึ่ง เพราะเหตุใดนะคะ ก็จะมี เก้าส่วนเก้า กับ สิบสามส่วนสิบสาม นะคะ เก้าส่วนเก้า และ สิบสามส่วนสิบสาม นะคะ เพราะมีตัวเศษเท่ากับตัวส่วน ต่อไปข้อที่สองนะคะ เศษส่วนใดบ้างน้อยกว่าหนึ่ง เพราะเหตุใดนะคะ ก็จะมี เจ็ดส่วนแปด สิบส่วนสิบสอง ห้าส่วนเก้า และ สี่ส่วนสิบเอ็ด นะคะ เพราะมีตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน ต่อไปข้อที่สามนะคะ เศษส่วนใดบ้างมากกว่าหนึ่ง เพราะเหตุใดนะคะ ก็จะเป็นเศษส่วนที่ตัวเศษนะคะ มากกว่าตัวส่วน ก็จะเป็น แปดส่วนเจ็ด กับ สิบเอ็ดส่วนห้า นะคะ แปดส่วนเจ็ด และ สิบเอ็ดส่วนห้า นะคะ เพราะมีตัวเศษมากกว่าตัวส่วน ต่อไปข้อที่หกนะคะ แสดงวิธีหาผลลัพธ์นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ห้าส่วนแปด บวกด้วย เจ็ดส่วนสิบหก นะคะ วิธีทำ เราก็จะทำส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ ห้าส่วนแปด บวก เจ็ดส่วนสิบหก นะคะ ก็จะได้เท่ากับ ห้าคูณสอง ส่วนด้วย แปดคูณสอง บวกด้วย เจ็ดส่วนสิบหก นะคะ เท่ากับ สิบส่วนสิบหก บวกด้วย เจ็ดส่วนสิบหก เท่ากับ สิบเจ็ดส่วนสิบหก นะคะ เราก็ทำให้เป็นเท่ากับ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบหก นะคะ เพราะนั้นคำตอบก็จะเป็น หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบหก นะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ วิธีทำนะคะ เราก็จะทำส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ เจ็ดส่วนหก ก็จะเท่ากับ สามสิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่ ลบด้วย เจ็ด คูณสี่ ส่วนด้วย หกคูณสี่นะคะ ก็จะเท่ากับ สามสิบเอ็ด ส่วน ยี่สิบสี่ ลบด้วย ยี่สิบแปด ส่วน ยี่สิบสี่ นะคะ สามสิบเอ็ด ลบ ยี่สิบแปด ก็เท่ากับ สาม ส่วน ยี่สิบสี่ นะคะ ตัดทอนให้เป็นอย่างต่ำก็จะได้เท่ากับ หนึ่ง ส่วน แปด นะคะ เพราะนั้นคำตอบก็จะเป็น หนึ่ง ส่วน แปด นะคะ ต่อไปข้อที่ สาม นะคะ วิธีทำ สองเศษเก้าส่วน ยี่สิบห้า บวก สี่ ส่วน ห้า นะคะ เราก็จะเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะ ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบห้า คูณ สอง เป็น ห้าสิบ บวก เก้า เป็น ห้าสิบเก้า ส่วน ยี่สิบห้า บวก สี่ ส่วน ห้า นะคะ แล้วก็ทำส่วนให้เท่ากันนะคะ ก็จะได้ ห้าสิบเก้า ส่วน ยี่สิบห้า บวกด้วย สี่ คูณ ห้า ส่วนด้วย ห้า คูณ ห้า นะคะ ก็จะได้เท่ากับ ห้าสิบเก้า ส่วน ยี่สิบห้า บวก ยี่สิบ ส่วน ยี่สิบห้า นะคะ ห้าสิบเก้า บวก ยี่สิบ เป็น เจ็ดสิบเก้า ส่วน ยี่สิบห้า นะคะ เปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละก็จะได้ สาม เศษ สี่ ส่วน ยี่สิบห้า นะคะ เพราะนั้นคำตอบก็จะเป็น สาม เศษ สี่ ส่วน ยี่สิบห้า นะคะ ต่อไปข้อที่สี่ วิธีทำนะคะ หนึ่งร้อยสิบห้า ส่วนด้วย ห้าสิบสี่ ลบ หนึ่ง เศษ ห้า ส่วน เก้า นะคะ เราก็เปลี่ยนให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะ หนึ่งร้อยสิบห้า ส่วนด้วย ห้าสิบสี่ ลบ สิบสี่ ส่วน เก้า นะคะ ต่อไปก็ทำส่วนให้เท่ากันนะคะ ก็จะได้ หนึ่งร้อยสิบห้า ส่วนด้วย ห้าสิบสี่ ลบด้วย สิบสี่ คูณ หก ส่วนด้วย เก้า คูณ หก นะคะ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบห้า ส่วน ห้าสิบสี่ ลบด้วย แปดสิบสี่ ส่วน ห้าสิบสี่ นะคะ ลบกันก็จะได้เท่ากับ สามสิบเอ็ด ส่วน ห้าสิบสี่ นะคะ เพราะนั้นคำตอบก็คือ สามสิบเอ็ด ส่วน ห้าสิบสี่ นะคะ ต่อไปข้อที่ ห้า นะคะ วิธีทำ สามเศษสองส่วนเจ็ด บวก สองเศษหนึ่งส่วนสี่สิบเก้า นะคะ เราก็จะเปลี่ยนให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด บวก สอง เป็น ยี่สิบสาม ส่วนเจ็ด นะคะ บวกด้วย สี่สิบเก้าคูณสองเป็น เก้าสิบแปด บวกหนึ่งเป็น เก้าสิบเก้า ส่วน สี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปเราก็ทำส่วนให้เท่ากันนะคะ ก็จะได้ ยี่สิบสามคูณเจ็ด ส่วนด้วย เจ็ดคูณเจ็ด บวก เก้าสิบเก้า ส่วน สี่สิบเก้า นะคะ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ส่วน สี่สิบเก้า บวกกับ เก้าสิบเก้า ส่วน สี่สิบเก้า นะคะ ก็จะได้เท่ากับ สองร้อยหกสิบ ส่วน สี่สิบเก้า นะคะ เราก็เปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละนะคะ ก็จะได้เท่ากับ ห้า เศษสิบห้า ส่วน สี่สิบเก้า นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะเป็น ห้า เศษ สิบห้า ส่วน สี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปข้อที่ หก นะคะ วิธีทำ ห้า เศษเจ็ด ส่วน สิบ ลบ สาม เศษสิบเก้า ส่วน ยี่สิบ นะคะ แล้วก็เปลี่ยนให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะ ก็จะได้ ห้าสิบเจ็ด ส่วน สิบ ลบ เจ็ดสิบเก้า ส่วน ยี่สิบ นะคะ เราก็ทำส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ ก็จะได้ ห้าสิบเจ็ด คูณสอง ส่วนด้วย สิบ คูณสอง ลบ เจ็ดสิบเก้า ส่วน ยี่สิบ นะคะ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบสี่ ส่วน ยี่สิบ ลบ เจ็ดสิบเก้า ส่วน ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบห้า ส่วน ยี่สิบ นะคะ ตัดทอนให้เป็นอย่างต่ำก็จะได้เท่ากับ เจ็ด ส่วน สี่ นะคะ เปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละก็จะได้ หนึ่ง เศษ สาม ส่วน สี่ นะคะ เพราะนั้นคำตอบก็จะเป็น หนึ่ง เศษ สาม ส่วน สี่ นะคะ ต่อไปข้อที่ เจ็ด นะคะ วิธีทำ วิธีทำ สี่ เศษ เจ็ด ส่วน สิบเอ็ด ลบ สาม เศษ ห้า ส่วน ยี่สิบสอง นะคะ เราก็เปลี่ยนให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะ ก็จะเป็น ห้าสิบเอ็ด ส่วน สิบเอ็ด ลบ เจ็ดสิบเอ็ด ส่วน ยี่สิบสอง นะคะ เราก็ทำส่วนให้เท่ากันนะคะ ก็จะได้ ห้าสิบเอ็ด คูณสอง ส่วนด้วย สิบเอ็ด คูณสอง ลบ เจ็ดสิบเอ็ด ส่วน ยี่สิบสอง นะคะ เท่ากับ หนึ่งร้อยสอง ส่วน ยี่สิบสอง ลบ เจ็ดสิบเอ็ด ส่วน ยี่สิบสอง นะคะ ลบกันเหลือ สามสิบเอ็ด ส่วน ยี่สิบสอง นะคะ ทำให้เป็นจำนวนคละนะคะ ก็จะได้ หนึ่ง เศษเก้า ส่วน ยี่สิบสอง นะคะ เพราะนั้นคำตอบก็จะเป็น หนึ่ง เศษเก้า ส่วน ยี่สิบสอง นะคะ ต่อไป วิธีทำ เจ็ด เศษเจ็ด ส่วน สิบห้า บวก สาม เศษสอง ส่วน สาม นะคะ เราก็ทำให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบสอง ส่วน สิบห้า บวก สิบเอ็ด ส่วน สาม นะคะ ต่อไปเราก็ทำส่วนให้เท่ากันนะคะ ก็จะได้ หนึ่งร้อยสิบสอง ส่วน สิบห้า บวก สิบเอ็ด คูณ ห้า ส่วนด้วย สาม คูณ ห้า นะคะ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบสอง ส่วน สิบห้า บวก ห้าสิบห้า ส่วน สิบห้า นะคะ บวกกันได้เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ส่วน สิบห้า นะคะ ทำให้เป็นจำนวนคะนะคะ สิบห้า คูณ สิบเอ็ด เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะคะ เศษ สอง ส่วน สิบห้า เพราะนั้นคำตอบก็จะเป็น สิบเอ็ด เศษ สอง ส่วน สิบห้า นะคะ